โรคภูมิแพ้อาหารรักษาได้ด้วยการกินอาหารที่แพ้ทีละน้อยอย่างต่อเนื่อง จริงหรอ? พบกับ บี ดี เอ็ม เอส Health Me Please รายการที่จะทำให้เราสุขภาพดีไปด้วยกัน ปัจจุบันคนไทยมีความเสี่ยงกับโรคภูมิแพ้อาหารมากขึ้นนะคะ เพราะพฤติกรรมการใช้ชีวิตที่เปลี่ยนไป บางคนแพ้รุนแรงถึงขั้นเสียชีวิตก็มี เพราะฉะนั้นการตรวจให้รู้ไปเลยว่าแพ้อะไร จึงเป็นวิธีการหลีกเลี่ยงที่ดีอ้อรวมไปถึงการรักษาที่ถูกวิธี เรื่องก็เลยอยู่ตรงนี้ ตรงที่ว่ากันว่าโรคภูมิแพ้อาหารรักษาได้ด้วยการกินอาหารที่แพ้ทีละเล็กละน้อยอย่างต่อเนื่อง เรื่องนี้จะจริงไหมเอาเป็นว่าเรารีบออกไปไขให้กระจ่างเพื่อให้เราสุขภาพดีไปด้วยกันกับ บี ดี เอ็ม เอส Health Me Please ไปค่ะ
ถ้าเราเอาคนที่บอกว่าลูกแพ้อาหารเนี่ยมาสิบคนเนี่ยมาศึกษาเนี่ยจะมีอยู่แค่หนึ่งคนเท่านั้นเลยที่แพ้จริงๆ ถูกต้องครับแต่แนวทางการรักษาใหม่เนี่ย เราทำอย่างนั้นจริงๆแต่ถ้าถ้าเราจะแนะนำถ้าแนะนำให้คนไข้ทำอย่างนี้ที่บ้านนะฮะ เราไม่ไม่ไม่ควรแนะนำให้เขาทำเอง เพราะว่ามันอาจจะทำให้เกิดอันตรายได้ฮะ
อืม
เพราะว่าคนไข้บางคนเนี่ยแพ้จะแพ้มากเลยนะฮะ และการที่เราจะให้เขารับประทานเข้าไปทีละน้อยเนี่ยนะ มันไม่ใช่ว่ากระบี่หนึ่งนะครับมันเป็นมิลลิกรัมฮะดังนั้นเนี่ยเวลาที่เราจะรักษาเขาจริงๆเนี่ยเราต้องประเมินหลายอย่างเช่นว่าเขาเป็นมากน้อยเท่าไหร่เขาแพ้มากน้อยเท่าไหร่และสิ่งสำคัญยิ่งก็คือว่าเราจะต้องนำเขาเข้ามาลองให้รับประทานอาหารในโรงพยาบาล process อันนี้เราเรียกว่า food challenge หรือทางศัพท์ที่เราใช้เนี่ยเราจะเรียกว่า oral food challenge โอ เอฟ ซี ซึ่งถ้าคนแพ้มากๆเนี่ยเราจะเริ่มที่หนึ่งมิลลิกรัมเองฮะ ถ้าเห็นภาพนี้คือขนมปังเนี่ยนะจะมี หนึ่งหมื่นห้าพัน มิลลิกรัม นะครับแต่เราสามารถจะขึ้นไปถึง แผ่นหนึ่งได้นะฮะนะ
เพราะฉะนั้นโรคภูมิแพ้อาหารรักษาได้ด้วยการกินอาหารที่แพ้ทีละหน่อยอย่างต่อเนื่องจึงเป็นเรื่อง จริงค่ะ แต่ต้องย้ำกันนะคะว่ากระบวนการทั้งหมดนี้ต้องทำในการดูแลของคุณหมอเท่านั้นค่ะอ้อแล้วก็มีข้อมูลจากสถาบันโรคภูมิแพ้โรงพยาบาลสมิติเวชธนบุรี ซึ่งคนไทยส่วนใหญ่จะแพ้อาหารประเภทนมกับไข่ แต่ในช่วง ห้า ปีที่ผ่านมานี้พบว่าคนไทยแพ้แป้งสาลีเพิ่มมากขึ้นค่ะ หมดเรื่องแล้วนะคะวันนี้ถ้าคุณมีเรื่องสงสัยเราจะรีบพาออกไปไขให้กระจ่าง เพื่อให้เราสุขภาพดีไปด้วยกันกับ บี ดี เอ็ม เอส Health Me Please พบกันใหม่ครั้งหน้าวันนี้สวัสดีค่ะ